สวัสดีค่ะ พรพันธ์แววสิงห์งาม ชื่อเล่นชื่อตุ๋ยนะคะ ใน Facebook ก็จะเป็นตุ๋ยแล้วก็วรรคพรพันธ์ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การเพาะต้นอ่อน แบบง่ายๆ สไตล์คนเมือง เวลาที่พูดถึงผักอะทุกคนจะบอกว่าไม่มีที่ไม่มีเวลานะคะ วันอันนี้จะเป็นตัวอย่างของการปลูกผักในพื้นที่จำกัดอย่างเนี้ยแล้วก็จะมีผักต่างๆไว้กินนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นต้นอ่อน เมล็ดที่เราสามารถเพาะเป็นต้นอ่อนได้อะมีเมล็ดถั่วทุกชนิด เมล็ดอะไรที่เรากินเมล็ดได้เนี่ยเราสามารถเพาะเป็นต้นอ่อนได้ทั้งหมดนะคะ ขวดน้ำใบเดียวเนี่ยเราก็สามารถ เพาะเป็นต้นอ่อนทานได้นะคะ อย่างเงี้ยเราสามารถปลูกในห้องน้ำก็ได้นะคะ ไม่เลอะเทอะ เพราะว่าเราจะไม่มีการเจาะรู ประเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้วิธีการปลูกแต่ละขั้นตอน วัสดุที่ใช้ในการเพาะต้นอ่อน ก็จะมีตัวนี้เราเรียกว่ามะพร้าวสับ มะพร้าวสับนะคะ เราจะใช้สับเล็กนะคะ แล้วก็ขุยมะพร้าวนะคะ ตัวนี้เราเรียกว่าขี้เถ้าแกลบ หรือแกลบดำนะคะ ส่วนผสมที่ใช้นะคะ ก็จะมีขุยมะพร้าวสองส่วน ขี้เถ้าแกลบหนึ่งส่วน เราต้องร่อนขุยมะพร้าวก่อนนะคะ ร่อนให้ละเอียด นี่ก็จะเป็นขี้เถ้าแกลบ ขี้เถ้าแกลบหรือแกลบดำนะคะ เราก็ผสมกัน เนี่ยค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ เอ่อ ขุยมะพร้าวเนี่ยเขาจะมีปัญหา ถ้าเกิดแห้งๆเนี่ยเขาจะฟุ้งนะคะ เอ่อ ถ้ายังไงอ่ะ มันแห้งเนี่ยเราก็เอาน้ำใส่เข้าไป ที่เราใช้ขุยมะพร้าวกับขี้เถ้าแกลบ เพราะว่าเขาสะอาด เพราะเราพวกนี้เราตักทานสดนะคะ ถ้าเราใช้ดินถุงเนี่ยก็ได้ แต่ดินถุงเนี่ยบางทีมันอาจจะมีแมลงตัวเล็กๆ หรืออาจจะมีเชื้อโรคปนเปื้อนมา ก็เลยแนะนำว่าให้ใช้ขุยมะพร้าวกับขี้เถ้าแกลบนะคะ เนี่ยเรามีแค่ขวดใบเดียวเราก็พอได้นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเราก็เอามะพร้าวสับรองก้นข้างล่างนะคะ มะพร้าวสับเนี่ยจะช่วยดูดความชื้น ก็จะช่วยประหยัดน้ำ หลังจากนั้นวัสดุเพาะที่เราได้มาแล้วเนี่ยนะคะ เราก็ใส่ลงไป รดน้ำให้ชุ่ม การรดน้ำเนี่ยเราควรรดจนให้ถึงมะพร้าวสับที่รองอยู่ข้างล่างนะคะ ถ้าน้ำมากเกินไปเนี่ยเราก็เปิดจุกให้น้ำไหล นะคะ เหลือพื้นที่ไว้ให้สำหรับ โรยเมล็ดเนี่ยประมาณสักหนึ่งเซนนะคะ ต้นอ่อนที่ที่ขายในท้องตลาดเนี่ยหลักๆตอนนี้จะมีอยู่สามตัวก็คือข้าวสาลีทานตะวันแล้วก็หัวไชเท้านะคะ ขั้นตอนก็คือว่าเราก็เอาเมล็ดล้างให้สะอาดนะคะแช่น้ำอุ่น แช่น้ำอุ่นค้างคืนไว้ประมาณ แช่น้ำอุ่นไว้ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะอันนี้ทานตะวันเนี่ยจะลอยน้ำนะคะไม่ต้องตกใจส่วนใหญ่เมล็ดเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเมล็ดที่ลอยน้ำจะเป็นเมล็ดที่ไม่ดีแต่ทานตะวันเข้าใจว่าเขาอาจจะมีน้ำมันอยู่ในเมล็ดเขาก็เลยลอยน้ำหลายๆคนเอาเมล็ดที่ลอยน้ำทิ้งไม่ได้นะคะเมล็ดเนี่ยนะคะจะเห็นว่าเมล็ดที่ลอยน้ำเนี่ยคือเมล็ดที่ดีนะคะ อันนี้ก็คือข้าวสาลีนะคะ มีหัวไชเท้าหรือว่าไควาเระ แช่น้ำอุ่นค้างคืนมาแล้วนะคะ ประมาณแปดชั่วโมง หกถึงแปด ชั่วโมง เราก็เทเทออกนะคะ เมล็ดเนี่ยเราควรจะเลือกเมล็ดก่อน โดยเฉพาะทานตะวันเนี่ยเขาอาจจะมีเมล็ดที่ไม่ไม่ไม่ดีอะไรหรือว่ามีอะไรที่ปนเปื้อนมากับเมล็ดเนี่ยเราก็คัดออกนะคะอย่างเงี้ยเราก็คัดออก เพราะฉะนั้นถ้าเราคัดออกคัดเมล็ดที่ไม่ดีเนี่ย เวลาที่งอกออกมาเนี่ยเขาก็จะออกมา สวย การเรียงเมล็ดเนี่ยเราเรียงให้เต็มพื้นที่เลยนะคะ ตัวนี้คือหัวไชเท้าหรือภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าไควาเระ คนญี่ปุ่นจะนิยมมามาทานกับปลาดิบอะค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้ไม่คาว แต่ถ้าเราคนไทยเราก็เอามาใส่แกงจืดใช้แทนหัวไชเท้าได้เลย เวลาเรียงเนี่ยก็เรียงไปให้เต็มพื้นที่ เต็มพาเต็มพื้นที่เต็มภาชนะที่เราจะปลูกนะคะอย่างที่บอกอะค่ะเราเว้นที่ไว้ประมาณหนึ่งเซนสำหรับเรียงเมล็ดนะคะ หลังจากที่เราเรียงเมล็ดแล้วนะคะเราก็กลบบางๆกลบเมล็ดบางๆเอาวัสดุเพาะที่เราได้มานะคะจากการผสมขุยมะพร้าวกับขี้เถ้าแกลบนี่แหละค่ะ กลบบางๆพอให้มิดเมล็ดนะคะ ในการงอกของเมล็ดเนี่ยไม่ต้องการแสงสว่างนะคะ เราถึงต้องกลบเพื่อไม่ให้เขาโดนแสง แล้วการงอกของเมล็ดเนี่ยก็ต้องการอุณหภูมิที่ประมาณสามสิบห้าองศานะคะ การการกลบเมล็ดเนี่ยก็เป็นการอบ เมล็ดด้วย ถ้าเราไม่กลบเนี่ยเขาก็จะงอกช้าหรืออาจจะไม่งอกนะคะนี่ก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็ประมาณห้าวันนะคะ สี่ห้าวันนะคะ ก็ไคเวเระก็ตัดทานได้เลยถ้าสำหรับใครที่อยากจะทานก็ตัดทานได้เลยก็เหมือนกันนะคะตัดเหนือราก ไคเวเระเนี่ยถ้าเราเอาไปใส่แกงจืดเนี่ยรสชาติก็เหมือนหัวไชเท้าเลยแต่ว่าไม่แนะนำให้เด็กๆทานสดนะคะเพราะว่า รสชาติก็จะเหมือนหัวไชเท้าเพราะฉะนั้นก็จะเผ็ดแล้วก็ซ่า ถ้าเราไปให้เด็กทานเนี่ยเด็กจะทำให้เด็กเขาเข็ดแล้วก็ไม่ยอมทานผักนะคะสำหรับเด็กๆเนี่ยแนะนำว่าให้ทานทานตะวันเลยดีที่สุดค่ะ ตัวนี้ให้เห็นว่าเรามีพื้นที่แค่นี้นะคะเราก็สามารถเพาะอะไรได้หลากหลายแล้วก็เป็นการเพาะที่ง่ายๆใช้เวลาแค่ ห้าถึงเจ็ด วันเราก็มีผัก ไว้ทานต้นอ่อนก็ถือว่าเป็นผักที่อายุสั้นที่สุดค่ะมีคำโบราณกล่าวไว้ว่าถ้าทานของที่อายุสั้นก็จะทำให้อายุเรายืนยาวค่ะขอบคุณค่ะ